สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพันธิวาศรีเฮาค่ะ
ดิฉันนางสาวขวัญชนกบุญประสาทค่ะ
ดิฉันนางสาวธริยาจวงสอนค่ะ
ดิฉันนางสาวกุลพิลาเวชสิทธิ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิชนีมันประเสริฐค่ะ ดิฉันนางสาวอรดามูลเปลวค่ะ
ดิฉันนางสาว Supattra Bungngaw ค่ะ และอีกหนึ่งคนนะคะ นางสาวนภาพรอุตรีค่ะ
จะนำเสนอ ปัญหาการจัดการเรียนการสอนในชั้นปฐมวัย
ครูยังไม่มาหรอกนี่สวยจังเลย
นักเรียนคะ ดูบนกระดานนะคะ วันนี้นะคะ ครูพิมพ์จะมาสอนกออากาขออาขา ดูบรรทัดแรกนะคะ กอไก่สระอาอ่านว่าอะไรคะ กอไก่สระอา โอ้ยไม่ใช่ค่ะกออากา กออากา ครูบอกไปแล้วทำไมไม่จำวันนี้ครูทบทวน
หนูจำไม่ได้
นี่เห็นไหมเห็นไหม โอไม่นาอุ๊บตะลึงตึงตามุกปัดอก อ่านแล้วครูจะแจกใบงานนะคะ พันธิวา คุณพิลา
มันเยอะจังอ่ะ
อาราดา ขวัญชนก โซเฟีย
คุณครู ทำกระดาษหนูยักษ์
หนูไม่ได้ท
ทำยังไงกับพวกเธอดี
ำหนูไม่ได้ทำใบงานครูยักษ์หมดแล้วหนูไม่ได้ทำ นี่ เดี๋ยว
คนนี้ท
เดี๋ยวตีให้ทั้งคู่เลยนะ
ไม่ได้ทำก็คือของหนู
ไปอยู่หน้าห้องเลย ไป
ครู เพื่อนเขาเอาของไปงานเขา
ไปเลยค่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่น่ารักเลย
แนวทางในการแก้ไขปัญหา
เด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสด ค่ะนักเรียนน่ารักทุกคนเลย
คิดถึงครูปิ่มจังเล
โอ้
ย
ยน่ารักที่สุดเลยคุณครูจับแก้มหน่อยสิคะ เด็กๆคะวันนี้ครูปิ๋มจะมี
มีอะไรคะ สวยมาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
วงกลมโอ้มีรูปธงชาติธงชาติไทย
อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นอาเซียน
ครูซื้อมาจากไหนคะสวยจังเลย
คุณครูทำมือทำเองค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆเราได้เรียนรู้นะคะ
เก่งเลยค่ะ เล่น
เพราะว่าต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเด็กๆ อย่างเราต้องรู้ไว้ อย่างเช่น อันดับแรกเลยคือเรื่องของธงชาติ
นะคะ
การแต่งกาย นะคะ
คุณครูหนูอยากเล่น
อันนี้แบ่งกันดูค่ะเดี๋ยวคุณครูจะสอน
อุ้ยสวยจังเลย คุณครูมีอีกไหมคะ
มีค่ะ
ขอนะคะเยอะเลย
นี่ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลย
นี่ค่ะ
ไข่ อุ้ยดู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 
ได้ด้วยได้ด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ
โอ้นั่นอะไร
เป็น pop-up รูปสัตว์ประจำชาติ ซึ่งคุณครูตั้งใจมาก
อะไรคะคุณครู
มังกรโคโมโด เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศ
อยู่ที่ไหนคะ
มันอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ใครรู้จักยกมือขึ้นค่ะ
หมูค่ะ
อ๋อ
ครูปิ๋มเหมือนจระเข้บ้านเราไหมคะ
ลิ้นยาวมากเลยอ่ะ
มันก็เหมือน เข้บ้านเรานี่นะคะ ต่อมานะคะภาพนี้ลูก
ว้าว
ควายบ้านเราแต่เป็นสัตว์ประจำประเทศกัมพูชา
สีดำด้วยมีเขาด้วย
มีเขาไหมคะ
มีค่ะ
มาไถนาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาทานอะไรคะ
มัน
ยา โอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้คุณครู พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรับประทานอาหาร ให้เด็กๆออกไปล้างมือเป็นแถวนะคะ
เก็บของเล่นด้วย
ไปแล้วไปนะ
ไปล้าง